นี่คือเรื่องราวของจากาโปเต้ซึ่งเกิดมาจากฟาร์มของคุณลุงกับผักน่ารักน่ารักอีกหลายชนิด วันนี้เรามาเริ่มต้นวันอย่างสดใสแข็งแรงกัน
วันนี้มาเล่นอะไรเอ่ยกันเถอะ
โอเค ฉันจะเป็นคนตั้งคำถามเองโปเต
ฉันไม่เอาคำถามยากๆนะ
ปาปริก้าจัง คำถามก็คือ ห่วงยางอะไรเอ่ยทำมาจากขนมโปเต
ห่วงยางที่ทำมาจากขนมน่ะเหรอ
ปาปริก้าจังตอบได้อยู่แล้วโปเต ได้เวลาร้องเพลงแล้ว รู้หรือยังครับห่วงยางอะไรเอ่ยทำมาจากขนมโปเต
ลูกอมใช่ไหม
เกือบถูกแล้วแต่ไม่ใช่โปเต
งั้นโลเค้ก
ยังไม่ถูกครับขอโทษด้วย ยากไปเหรอโปเตคำตอบก็คือโดนัทโปเต โดนัทเป็นวงกลมใหญ่ๆมีรูตรงกลางโปเต
เจ็บใจจัง น่าจะคิดให้เยอะกว่านี้
ทุกคนมาเล่นกันเถอะ
อะนัสึคุงโทโมโรโคชิคุง
เรามาเล่นอะไรกันดี
เล่นอะไรเอ่ยที่จากาโปเต้คุงชอบไหม
เล่นอะไรเอ่ยไปแล้ว
ทันใดนั้น สภาพอากาศก็แย่ลง และมีหิมะตกลงมามากมาย
โอ้อะไรกันอยู่ดีๆหิมะก็ตกลงมาซะเฉย
เย้ มาเล่นหิมะกันเถอะโปเต
หนาวมากเลย
จริงด้วย ฉันจะไม่สบายแน่เลยฮัดชิว
ถ้ายังเป็นอยู่แบบนี้เราต้องไม่สบายแน่ๆ ฉันจะให้อุปกรณ์ที่จะปกป้องทุกคนเองโปเต
มันคืออะไรหรอ
ๆฉันหนาวเอามาให้ฉันเร็ว
มันเป็นอุปกรณ์สำคัญที่จะช่วยป้องกันจากหิมะ มันคือหมวกร่มโปเต อ่ะโทโมโรโกชิคุง
ขอบคุณนะ
อ่ะปาปริก้าจัง
สวยมากเลย ขอบคุณนะ
อ่ะนัตสึคุง
สามารถป้องกันเราจากหิมะได้แล้ว
งั้นทุกคนก็ป้องกันตัวเองจากหิมะได้แล้ว กลับบ้านกันดีๆนะ
ขอบคุณนะ พรุ่งนี้มาเล่นกันใหม่ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
มีเรื่องเล่าที่มาจากนิยายเก่าแก่ของญี่ปุ่นเรื่องคาซาจิโซกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีคุณตาผู้ยากจน พยายามจะขายหมวกร่มในเมือง แต่ว่าขายไม่ได้ วันหนึ่ง เมื่อเขากลับบ้าน เขาเจอกับรูปปั้นที่มีหิมะเต็มศีรษะไปหมด ด้วยความสงสาร เขาก็เลยช่วยใส่หมวกร่มให้ หลังจากนั้นรูปปั้นก็ได้ตอบแทนบุญคุณแก่คุณตา เช้าวันรุ่งขึ้น ทุกคนมาเจอกันเพื่อจะตอบแทนความใจดีของจากโกปเต้คุงที่ให้หมวกร่มแก่พวกเขา
ไปตอบแทนจากาปเต้คุงกันเถอะทุกคน
นัตสึคุงโทโมโรโคชิคุง เธอมีอะไรจะให้เหรอ ฉันเอาข้าวผัดพริกที่แม่ฉันทำมาให้ อร่อยมากๆเลย
ฉันเอาข้าวโพดปิ้งที่ฉันทำเองมาให้ด้วยล่ะ นี่ยังไงล่ะ
ส่วนฉันต้องแกงกะหรี่มะเขือม่วง
กา กา กาโอ้ฉันอยากกินอาหารที่สามคนนี้เอามาจัง
ไม่นะคาราสึมา
หนีกันเถอะวิ่ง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 
หนีกันเถอะ วิ่ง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 
เฮ้ ยสายไปซะแล้วฉันจับพวกนายได้แล้วอาหารน่ากินมากเลยเอามาเดี๋ยวนี้นะ
ไม่นะฉัน
ไม่นะหยุดเดี๋ยวนี้นะ
ไม่
เอามาให้ฉันนะนี่เอามานี่
โอ้ยเจ็บนะโอ้ย โอ้ย
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
เลยเอ้ยเอามาให้ฉันนะ
โอ้ยนี่เป็นอาหารสำคัญของฉันนะ
โอ๊ยเจ็บนะ
โอ้ยเอาไปให้หมดเลยเอาไปให้หมดเล
โอ้ย
โอ๊ยหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้โหโหโห อาหารน่ากินจังเลยกินดีกว่า อร่อยที่สุดเลย
ฉันบอกว่าห้ามกินไง
Jakapoteคุงช่วยด้วย
ฮะทำอะไรนะคาราสึโปเต
เอ้ยนั่น เจ้าจักรโปเต้อีกแล้วไปดีกว่า
เราคิดจะตอบแทนจากาโปเต้คุงแต่ว่าอาหารสำคัญที่พวกเราทำโดนคาราสึกินหมดแล้ว
ฉันหนีละโอ๊ยโอ๊ยแต่ท้องฉันหนักมากฉันบินไม่ขึ้นโอ๊ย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 บ้าจริงฉันกินมากเกินไป
จากาโปเต้คุงได้โอกาสแล้วล่ะ
Jakapote คุงได้โอกาสแล้วล่ะ
ใครที่เอาของคนอื่นไปฉันจะให้ดาโยบีมดาดอ
บอกไปก่อนเถอะ
น นี่ไงเย่โปเต
ขอบคุณนะเราไม่ได้ตอบแทนอะไรเธอเลย
ไม่เป็นไรแค่นี้ฉันก็มีความสุขแล้วสำหรับน้ำใจ เย้
เย้ เย้เย้